สวัสดีครับบรรดาแฟนคลับแฟนเพลงน้องยูกิเพ็ญผกาที่รักทุกท่าน หลังจากจบงาน meeting ก็มาขอบคุณบรรดาแฟนคลับแฟนเพลงพ่อพ่อแม่แม่ที่ให้การสนับสนุน จนงานเรียบร้อยไปด้วยดี เหลือไว้แต่ความประทับใจไว้เจอกันใหม่ในครั้งต่อไป เป็นการสร้างฐานแฟนคลับให้มั่นคงยิ่งยิ่งขึ้นไป ผมยังจำคำกล่าวของนายห้างประจักษ์ชัยไหทองคำได้นะครับ เมื่อครั้งน้องยูกิเข้ามาอยู่ร่วมชายคาใหม่ๆบอกว่า ถึงเราจะไม่ได้สร้างน้องมาตั้งแต่เริ่มต้น แต่เราจะต่อยอดความดังและการยืนระยะให้น้องอย่างดี อย่างดีที่สุดเท่าที่คำว่าไหทองคำจะทำได้ ซึ่งทางค่ายก็ติดตามและชื่นชมผลงานของน้องเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ตั้งแต่วันแรกที่น้องตัดสินใจเซ็นสัญญากับทางค่ายอย่างไม่ลังเลด้วยเหตุผลหลายประการ และขอขอบคุณน้องและครอบครัวที่เชื่อใจไหทองคำ จากวันนั้นถึงวันนี้ก็มีงานเพลง งานผับงานบาร์ งานกลางแจ้ง outdoor indoor ครบเลยนะครับ ทั้งงานพรีเซนเตอร์ ทั้งงานโฆษณาประชาสัมพันธ์ วันนี้เราได้เห็นการเจริญเติบโตของน้องแล้วก็ภาคภูมิใจนะขอรับ เมื่อน้องยูกิเพ็ญผกาไปออกในรายการ ไม่หมดหนี้เสี่ยงโชค วันอังคารที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา หกโมงเย็น เมื่อวานนี้ใครได้ชมบ้างนะครับ เป็นอย่างไรบ้าง ลูกสาวออกทีวีสวยไหม ร้องเพลงเพราะไหม นำมาเล่าสู่กันฟังด้วยนะครับ ส่วนเพจคนลูกทุ่งก็นำข่าวนี้มาบอกต่อเช่นเดียวกัน บอกว่ายูกิไหทองคำโชว์ฝีมือแต่งเพลงเอง พร้อมให้ฟังก่อนใครที่ลูกทุ่ง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสาม ยูกิเพ็ญผกา โชว์ฝีมือการแต่งเพลงเองเป็นครั้งแรก กับเพลงใจแต่ง หลังนายห้างประจักษ์ชัยไหทองคำไฟเขียวให้โชว์ฝีมือได้อย่างเต็มที่ นับเป็นความสามารถของเธออีกอย่างหนึ่งที่ใครหลายคนไม่รู้ และเพลงนี้หลังบันทึกเสียงเสร็จเรียบร้อย ก็จะมีการมิกเสียงพร้อมกับถ่าย เอ็ม วี ในวันที่ หก พฤศจิกายนนี้ จากนั้นมาก็จะ on air ถึงบรรดาแฟนเพลงแฟนคลับของน้องยูกิเตรียมรับเพลงใหม่กันได้เลยนะครับผม วันนี้น้องยูกิก็ไปทำหน้าที่ใส่เสียงเพลงใหม่นะครับ วันนี้น้องยูกิไปใส่เสียงเพลงน้ำปลาร้าแม่เผา และเพลงไปถอนคำสาบาน ส่วนงานวันพรุ่งนี้งานบุญบั้งไฟพญานาคอำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคาย จากนั้นมาก็จะมาที่อำเภอน้ำสมจังหวัดอุดรธานี บรรดาแฟนคลับแฟนเพลงใกล้ๆก็อย่าลืมให้กำลังใจกันได้เหมือนเดิมนะครับ ของฝากจากใจแอดมินวันนี้บอกว่า รักษาไว้เถอะคนที่จริงใจกับเรา ทั้งต่อหน้าและรับหลัง เพราะทุกวันนี้มันหายากเหลือเกิน ไม่มีใครผ่านมาในชีวิตเราโดยบังเอิญ หากเรารู้จักหนึ่งร้อยคน เราก็จะมีบทเรียนหนึ่งร้อยบท เพราะมนุษย์เรานั้นไม่เหมือนกัน บทเรียนจากความไม่บังเอิญเหล่านี้ จะทำให้เราได้ความรู้อีกมากมาย เราเติบโตและก้าวต่อไปข้างหน้าได้อย่างสง่างาม ชีวิตของคนเราก็เป็นแบบนี้แหละ ขอบคุณที่ทำให้ได้เรียนรู้ และเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รู้จักกัน กำลังใจมีไว้แบ่งปัน ช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะขอรับ ไว้เจอกันใหม่ครั้งต่อไป วันนี้จากลาโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ